สวัสดีครับฟอร์ดพงศธรธรรมวิจิตรครับ
กุ๊กวิชาบำเพ็งรัตน์ค่ะสวนกุหลาบศึกษาวันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกคนไปพบกับจุดเด่นของสวนนครว่ามีอะไรบ้าง
ไปกันเลย ครับสำหรับที่แรกในวันนี้นะครับพี่กุเราจะพาทุกท่านนะครับผมไปพบกับสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ธรรมชาติอันแสนสวยนะครับภายในโรงเรียนของเราครับผมนั่นก็คือลานด้านหลังเลยนั่นเองนะครับซึ่งเป็นลานหน้าเสาธงนะครับผมเป็นลานที่นักเรียนจะมา เคารพธงชาตินะครับในเวลาตอนเช้าพี่กุ
ค่ะซึ่งจะเห็นได้ว่าลานหน้าเสาธงเนี่ยนะคะจะเต็มไปด้วยต้นไม้ประจำโรงเรียนมีชื่อว่า
ครับผม
ต้นอโศกน้ำค่ะพี่ฟอส
ต้นอโศกครับผม ครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับผมในตอนเช้านะครับจะมีเด็กนะครับมานั่งอยู่เต็มเลยครับเพราะว่าจะเป็นสถานที่ที่ให้ความสุขชื่นนะครับผม
ร่มรื่น
แล้วก็เหมาะกับการทำสมาธินะครับในการเตรียมการเข้าเรียนในคาบแรกนั่นเองครับ
ที่ที่เป็นจุดเด่นต่อมาของสวนนครก็คือช่องเขาค่ะซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามแล้วก็น่าประทับใจบรรจบไปด้วยภูเขาทั้งสองลูกคือภูเขาอะไรบ้างคะพี่ฟอส
ครับภูเขาแรกนะครับก็คือภูเขารอยควายครับแล้วก็ภูเขาเตยนั่นเองครับโดยพื้นที่บริเวณนี้นะครับผมช่วงตอนเช้าจะมีหมอกปกคลุมเป็นจำนวนมากครับพี่ครูซึ่งเป็นที่ประทับใจนะครับของชาวลานสกาอย่างหนึ่งเพราะว่านักท่องเที่ยวที่มาเยือนถิ่นลานสกาเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ชื่นชอบมากที่สุดนะครับที่มาลานสกาถิ่นสวนนครของเราครับพี่กุ ครับและตอนนี้นะครับผมพวกเราทั้งสองคนนะครับอยู่ที่แหล่งเรียนรู้ธรรมชาตินะครับที่บริเวณวัดไทรงามนะครับผมซึ่งมีต้นมังคุดอายุมากกว่า200ปีครับพี่กุ
ใช่แล้วค่ะนอกจากนี้เนี่ยนะคะมังคุดเนี่ยยังถือได้ว่าเป็น ราชินีผลไม้
ครับ
ที่เพาะปลูกกันมากที่อำเภอลานสกา อำเภอลานสกาเนี่ยนะคะพี่ฟอสยังถือได้ว่าเป็นที่ที่ปลูกมังคุดที่มีรสชาติดี
อ่า ครับผม
เป็นที่รู้จักกันดีในนามของมังคุดหวานลานสกาค่ะ
ดินดีน้ำดีต้องลานสกาเท่านั้นนะครับ อำเภอลานสกาของพวกเรานั้นนะครับมีการปลูกต้นมังคุดมานับร้อยปีโดยดูจากหลักฐานเบื้องต้นนะครับผมจากต้นมังคุดอายุมากกว่า200ปีจำนวนหลายต้นในบริเวณวัดไทรงามแห่งนี้ครับ
สถานที่ที่พวกเราทั้งสองคนอยู่กันตอนนี้ก็คือหมู่บ้านคีรีวงศ์นะคะ
ครับผม
หมู่บ้านคีรีวงศ์ได้ตั้งถิ่นฐานกันมามากกว่า 200 กว่าปีแล้ว เดิมทีมีชื่อเรียกว่าบ้านเขาขุนน้ำเพราะมีบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ต้นน้ำเขาหลวง เป็นถิ่นฐานของเทือกเขานครศรีธรรมราช ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นหมู่บ้านคีรีวงศ์ค่ะพี่ฟอส
ครับผม ครับผม
ตามชื่อเรียกของวัดที่ได้สร้างขึ้นมาในภายหลัง ซึ่งมีความหมายว่าบ้านที่มีภูเขาล้อมรอบค่ะ
ครับหมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากในคีรีวงศ์นะครับผมเนื่องตอนนี้นะครับผมนักท่องเที่ยวนะครับหลั่งมาเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากได้มีการขนานนามว่าลานสกาเมืองสองธรรมธรรมชาติและธรรมะครับพี่โกบ้านคีรีวงศ์นะครับต้องยอมรับว่าตั้งอยู่ท่ามกลางเทือกเขาหลวงนะครับผมซึ่งมี อากาศที่บริสุทธิ์นะครับผมเหมาะกับการมาพักชมบรรยากาศต่างๆภายในหมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับซึ่ง
ใช่แล้วค่ะ
ได้รับการขนานว่าคีรีวงศ์หมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทยครับ แหล่งเรียนรู้ต่อมานะครับเราอยู่กันที่กลุ่มมัดย้อมสีธรรมชาติหมู่บ้านคีรีวงศ์ครับซึ่งเป็นความรู้และภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานนะครับผมที่นี่นะครับก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ครับซึ่งเป็นที่ที่ชาวคีรีวงศ์มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเนื่องจากได้รับรางวัลครับพี่กุอย่างมากมายเลยครับหนึ่งในรางวัลนั้นคือมีรางวัลอะไรบ้างครับพี่กุ
ค่ะ รางวัลล่าสุดที่ได้รับนะคะก็คือ รางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา รางวัลพระราชทาน การประกวดผ้าลายพระราชทานค่ะ ผ้าลายขอประเภท ผ้าบาติกมัดย้อม รางวัลเหรียญทองค่ะ
และแหล่งเรียนรู้ที่เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมพี่กุคืออะไรครับ
ค่ะ ที่ตรงนี้ที่เราอยู่กันเนี่ยนะคะ ก็คือกลุ่มลูกไม้บ้านคีรีวงศ์ค่ะพี่ฟอส
อ๋อครับใช่แล้วครับพี่กุเพราะว่าที่ตรงนี้นะครับผมเป็นการผลิตสินค้าโอท็อปที่ขึ้นชื่อของคีรีวงศ์ครับก็คือเป็นเครื่องประดับต่างๆที่ได้จากการนำวัสดุต่างๆนะครับเช่น เมล็ดพืชนะครับผมมาทำเป็นเครื่องประดับนะครับที่นิยมครับพี่กุของชาวต่างชาติเป็นอย่างมากเลยครับพี่กุ
ใช่แล้วค่ะพี่ฟอสก่อนที่เราจะนำมาเป็นเครื่องประดับเนี่ยนะคะ ก็จะนำไนล่อนไปอบกับน้ำตาเทียน เมื่อนำไนล่อนไปอบกับน้ำตาเทียนไปร้อยกับพืชเมล็ดพืชต่างๆในพื้นที่
ครับผม
เช่น เมล็ดหมามุ้ยสะบ้า แล้วก็เมล็ดพระเจ้าห้าพระองค์ แล้วก็หินหลากสีตามลำคลองสลับกันค่ะ ค่ะและแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแหล่งเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มบ้านสมุนไพรคีรีวงศ์ค่ะและตอนนี้เราก็ได้อยู่กับพี่เล็กซึ่งเป็นประธานวิสาหกิจชุมชน วันนี้พี่เล็กก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรบ้านคีรีวงศ์จะเริ่มมาจากอะไรก่อนดีคะพี่เล็ก
ก็นี่เลยค่ะ ขึ้นชื่อที่สุดเลยของลานสกาเรานะคะ ของคีรีวงศ์เราก็คือมังคุดค่ะ เราเอามังคุดมาแปรรูปเป็นมังคุดกวนนะคะ แล้วก็มีจำปาดะนะคะจำปาดะจะมีทุเรียนกวนห่อกับหมาก ฝั่งนี้จะเป็น เราเอาหัวข่ามาแก้ปัญหาในเรื่องของการตลาดนะคะ มาทำเป็นยาดมขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ จะมียาสีฟันจากสมุนไพรซึ่งยาสีฟันเนี่ยค่ะทำจากดอกกานพลูแล้วก็ข่อยแล้วก็สมุนไพรที่ไม่มีเคมีไม่มีฟองนะคะ สูตรโบราณตะไคร้อันนี้จะเป็นชานะคะ ชานี่สำหรับใส่น้ำร้อนค่ะเป็นน้ำชาดื่ม ช่วยปรับธาตุระหว่างที่จะเปลี่ยนฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาวนะคะ ปรับธาตุได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นดอกอัญชันที่เราปลูกนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเป็นน้ำชาได้เป็นน้ำสมุนไพรได้ ส้มแขกค่ะ ที่ไปใช้ในยาลดความอ้วนลดไขมันนะคะ ตัวนี้เป็นพืชหลักของที่นี่เลยค่ะ เปลือกมังคุดนะคะ เปลือกมังคุดก็จะมีแบบทั้งบดเป็นชิ้นนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นธูปค่ะ เป็นธูปตะไคร้ตัวนี้จุดไล่ยุงเป็นธูปหอมนะคะ ไม่มีเคมีค่ะ
บ้านสมุนไพรคีรีวงศ์เนี่ยถ้ามีคนสนใจกลุ่มนักเรียนกลุ่มแม่บ้านต่างๆสนใจอยากมีอาชีพสามารถติดต่อมายังไงได้บ้างคะพี่เล็ก
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะนะคะ จะในเพจ Facebook บ้านสมุนไพรคีรีวงศ์หรือว่าจะโทรมา 0819683851 เราเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ฝึกอาชีพให้กับทุกๆท่าน
สินค้าดีปลอดภัยน่าใช้จากสมุนไพรคีรีวงศ์วันนี้ขอบคุณพี่เล็กที่มาให้ความรู้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการพาเยี่ยมชมแหล่งเรียนรู้ในวันนี้ซึ่งอำเภอลานสกาของเราเนี่ยนะคะก็ยังมีแหล่งเรียนรู้อีกมากมายที่พร้อมจะให้ทุกคนได้ศึกษาและเรียนรู้กันค่ะพี่ฟอส
ครับและสุดท้ายนี้นะครับพวกเราทั้งสองคนครับพี่โก
ค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับผมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผม
ค่ะ
มาเยี่ยมเยียนสวนนครสวนกุหลาบวิทยาลัยนครศรีธรรมราชอำเภอลานสกาของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับพี่โกพวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับผมไปกับจุดอนุรักษ์พันธุ์ปลานะครับของ ชุมชนบ้านคีรีวงศ์ครับ ขอบคุณครับ